หนูดีมันด้วยจ้า
คุณอยากได้ตัวอะไร
อยากได้ secret
อยากได้ secret อันไหนคือ secret
เมด
Grimace Shake
ใช่เหรอ
เอ้าเขามาตามหา Minecraft ทำไมบอกว่า Grimace Shake อ่ะพี่นายอยากได้อะไร
ดูเมด
พี่นายมาแล้วมาแล้วอุ้ย จุ่ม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  เฮ้ยโอ้เลือกนานเลือกนาน
ขอจุ่มกับน้องนายได้ไหมอ่ะ
อ่ะแตะแตะกับน้อง
เราจุ่มกับคุณเขา
เอ้ย
จะเอาอันนี้เก็บ
โอ้โห
เรียบร้อยขอจุ่มด้วยได้ไหม
เลือกเยอะด้วย เป็นไงเป็นไง
อาเจ๊
ยังเรายังไม่แกะนะเรายังไม่แกะ
จะซอมบี้
ซอมบี้เหรอโอ้โหทุกคนนี่ naked Minecraft เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไม่แก้คืออะไร
ที่บ้านเรามีไหม
นักเก็ตไงนักเก็ต
naked นี่ไง แต่ว่าเป็นกล่อง Minecraft นะข้างในไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับ Minecraft เลย
เออ นี่เป็นนี่
เอ้ยแต่ว่านี่มีนะพี่ดีนี่อะไร
อันนี้มันเป็นไฟไหมคะ
อันนี้เป็นซอส
ไฟ
Minecraft อันนี้เป็นอะไรพี่ดี
กล่องเฟรนช์ฟราย
อ๋อ กล่องเฟรนช์ฟรายเขาก็จะมีใครที่ชอบเล่น Minecraft ก็จะ ใช่ไหมต้องไปขุดใช่ไหมพี่นาย
ใช่ครับ
ขุดขุดปุ๊บเจอเฟรนช์ฟรายออกมาแบบนี้เลย
แล้วก็เอาอันนี้มาเอาถ่านกับบังไฟจับแล้วก็
อ๋อ ใช่
ไปอบ
เอาไปโอบแล้วกลายเป็นเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายกับไฟกับถ่านแล้วก็กลายมาเป็นเฟรนช์ฟราย
อ๋อเฟรนช์ฟรายเป็นยังไงนักเก็ต Minecraft เป็นยังไงอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยอะจิ้มซอสไหมจิ้มซอสไหม
ซอส Nether Flame ใช่ป่ะเขาเรียกซอส Nether Flame ป่ะ
ซอส Minecraft
ใช่ Nether Flame น่าจะ เห็นป่ะเป็นรูปไฟ
เฮ้ยเป็นรูปไฟเป็นรูปไฟ
ลองชิมดูนะ รูปไฟเลยนะเนี่ยโอ้
ไปไหม
น้องนายอยากได้ตัวไหนน้องนายอยากได้ตัวไหน เนี่ยแบบนี้อยากได้ตัวนี้อ่ะมันน่ารักมากเลยอ่ะ
อยากได้ตก
เราไปดูเราจะไปอุ้ยเขามีบล็อกให้เราต่อด้วยต่อ Minecraft ใช่ไหม
แล้วก็จะให้เราใส่พวกนี้เข้าไปข้างในมันจะอยู่ข้างใน
อ๋อตัวนี้อยู่ข้างในเราไปตามหาที่พัทยาไหมเซ็นทรัลพัทยาไปดูกันไหมเผื่อมีใช่ไหมพี่นาย มีไหมคุณอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวแพะ
พี่นายอยากได้ตัวนี้
หนูอยากได้ไม่อยากได้ตัวนี้เลยบีหนูอยากได้ creeper
Creeper
creeper แบบนี้นะหนูอย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาตอนนี้ของหมด
ากได้ BEE
BEE โอเค
ไม่เอาอยากได้พึ่งกับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีไหม
Let's go
พี่ดีได้เวลาพี่ดีเลือกกล่องแล้วอู้เอาตัวนี้เหรอ
ไม่บอกนี้
อ๋อ
บอกนี้หนักมาก
คิดว่าเป็นตัวอะไรคิดว่าเป็นตัวอะไร
คิดว่า
อยากได้ตัวอะไร
น่าจะได้ หนูว่าน่าจะได้ไอตัวที่แบบฟักทองไก่
ฟักทองไก่เหรอคุณเขาอยากได้
แหละ
Grimace Shake
หนูอยากได้
คุณเขาอยากได้ Grimace Shake
เฟรนช์ฟราย
ไว้เฟรนช์ฟรายไม่เอาไม่สวย
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแกะไป พร้อมๆกันเลยนะครับมา
ไอ้ก็ไม่มียอย
เราดูอันแรกเลยนะว่าของเขาจะเป็นอะไร
เฮ้ยแกะเลยคุณเขาแกะข้างบนดิแกะข้างบน
ไม่เราจะเก็บข้างล่าง
เอาแกะข้างล่างเอาได้
เอาใช่นะข้างบนมันจะได้ไม่ฉีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยพี่อยากได้พี่อยากได้ อันนี้อะไรก่อนบอกก่อน เดี๋ยวไปไหน นี่ก่อน
อยากได้ทำไมเขาเลือก
ไหนไหนไหนอ่ะเดี๋ยว ไปหาที่ร้อง เอามาบอกเพื่อนๆก่อนครับมันคือตัวอะไรครับ
ไข่กิมเมด
ไข่ Grimace มันเป็น Grimace แบบในเวอร์ชั่นของ Minecraft นะครับใช่ไหม
ใช่เขาอยากได้เขาบอกว่าถามเขาว่าตอนอยู่แม็คเขาอยากได้อะไรเขาบอกว่าเขาอยากได้ไอ้ Grimace Shake
โอ้ไหนน่ารักนะเนี่ย
อะไรจะ
กินเมกินเม
ดังใจขนาดนั้น
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปของพี่นายกันดีกว่า
แต่ต้องถามก่อนว่าพี่นายอยากได้อะไร
พี่นายอยากได้ตัวไหน
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เฮ้ยมันสวยอยู่นะเนาะตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะแบบ
เบอร์เกอร์
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เบอร์เกอร์
เฮ้ยเบอร์เกอร์จริง
มันคือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนก้อนเหมือนหินเหมือนอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรน้องนายเป็นบล็อก
อยากได้ของตัวนี้อยากได้ของโทเทม
มันเป็นบล็อกใช่ไหมครับ
ทุกคนอยากได้ของ
เหมือนที่มันเป็นรูปแบบดินรูปอะไรที่เอาไป craft ของใช่ไหมแต่นี่เป็นเบอร์เกอร์ไงเอาไปทำอะไรได้เบอร์เกอร์เอาไป
เอาไปกินก็ไม่รู้เอาไปกินเอาไปกิน
craft อะไรได้ ไม่รู้หรอก เอาไปกิน
เพื่อจะได้ไม่หิวตาย
โอ้ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากมากป๊าป๊า
โอ้ชอบมากๆเลยอ่ะ
หนูต่อไปหนูอยากได้เป็นไฟแต่หนูไม่อยากได้ไอตัวที่มันยืนได้อะตัวที่เป็นตุ๊กตาคนอะ
ตัวที่เป็นตุ๊กตา
ทั้งสองอันเลยมันจะมีผู้หญิงกับซอมบี้อะ
หนูอยากได้อะไร
หนูอยากได้สองอันนั้นหนูอยากได้ เป็นไฟ
มาพี่ดีเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าของพี่ดีเป็นตัวอะไร
พี่ดีได้ตัวที่พี่ดีไม่อยากได้อะ ที่พี่หนูก็ได้
อยากรู้อ่ะ
ทุกคนตัวดีมากอยากรู้จังเลย
รู้อ่ะ
ป้ามันมีการด้วย
มีการ์ดด้วยเหรอ
โอ้มีการ์ดด้วย
ใช่
โอ้อุ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
อุ้ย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 
ไม่หันหลัง
อุ้ยโชคดีจังเลยสามคนไม่ได้อันเดียวกันนะ
โอ้ my god หนูได้กินไหม
เอ้า
จริงๆถ้าดีไม่เปลี่ยนอ่ะใช่ไหม
โอ้ยกำลังจะบอกว่าโชคดีจังเลยได้ของไม่ซ้ำกัน
จริงๆหนูดีอยากได้เป็ด
โอ
เป็ดหรือไก่อะไรสักอย่าง
้
ของพี่
ใช่ไหม
ใช่อ๋อป้าจำได้แล้วพี่ดีตอนที่อยู่แม็กอ่ะพี่ดีจับอีกกล่องนึงใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วขอเปลี่ยน
แล้วพี่ดีก็เปลี่ยน
ไม่ แต่อันนั้นหนูรู้ว่ามันคืออะไร
เราจะ
มันคือไอคนเพราะว่ามันหนักกว่าปกติมาก
อุ้ยมันก็ดีดิเนาะ
โอ้เราจะรู้ได้ไงว่าข้างในคือตัวอะไร นี่ก็คือเป็นกล่องสุ่มนะครับ Minecraft ของ McDonald นะ
เป็นฝาแฝด
เฮ้ยเห็นไหมสองคนเป็นฝาแฝดกันเลย ความจริงแล้วว่าเราอยากได้ที่เป็นชุด Happy Meal แต่ว่าชุด Happy Meal ของ McDonald ขายดีมาก
หม ด
ไปสาขาไหนก็หมด
แล้ว 3วัน
ใช่ เราก็เลยเอากล่องสุ่มมาแทน โอเค แต่ก็น่ารักดีนะครับน้องๆ เอาไว้มีโอกาสหน้า เดี๋ยวเราไปตามหาตัวชุด Happy Meal กันใหม่นะ
แฮปปี้นิว
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตุ๊กตาจะน่ารักขนาดไหน
นี่หาไม่ได้แล้ว